สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเกินสัดส่วนเกินนะคะ อยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆแบบที่ชอบได้ แต่ว่าเราก็มีปัญหาสัดส่วนเกินแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัว Red Flame นะคะ เป็นตัวที่มีส่วนช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าระบบเผาผลาญที่มันพังเนี่ยแหละ ที่มันเป็นต้นเหตุค่ะ ที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยน้ำหนักตัวเกินนะคะ เพราะว่าสังเกตพี่ๆบางท่านหรืออย่างตัวเราเองเนี่ย เราไม่ได้กินเยอะเลย กินน้อยมากบางทีกินวันละมื้อด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเราก็กลับมีน้ำหนักตัวเนี่ยที่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีเลยนะคะ เหตุผลเพราะว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยระบบเผาผลาญเรามันอาจจะยังดีอยู่นะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยเราจะ 40 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเผาผลาญเรามันไม่เหมือนตอนวัยรุ่นแล้วแหละ กินอะไรไปนิดนึงบางทีแค่ดมกลิ่นก็รู้สึกแบบโอ้ฉันอ้วนขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่ระบบเผาผลาญเราพัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Red Flame ค่ะ จะช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีมากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยมันยังดักจับนะคะ สิ่งใหม่ที่เวลาบางทีเราไปกินข้าวนอกบ้าน ไปซื้อเขากินเนี่ย เราไม่ได้ทำเองเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำมันเยอะไหม น้ำตาลเยอะไหมแป้งเท่าไหร่ยังไงบางทีมันควบคุมยากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการดักจับสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาด้วย แต่บางทีดักจับได้ไม่หมดมันเข้าไปแล้ว มันก็ยังมีตัวที่ช่วยบล็อกนะคะ ช่วยบล็อกไม่ให้สิ่งที่เข้าไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นไขมันที่เกาะอยู่ตามแขนตามขาเราต้นขาเราพุงเรานะคะ ก็จะมีตัวที่ช่วยบล็อกด้วย เรียกว่า 3 เท่านะคะ ช่วยดักจับ ช่วยบล็อก แล้วก็ช่วย burn ตัวนี้คุ้มค่ามากๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จากอเมริกาอย่างที่บอกนะคะ ปกติแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ก็มีอยู่แล้วนะผลิตภัณฑ์ช่วยลดน้ำหนัก แต่ทำไมพี่ทานแล้วเนี่ยมันอาจจะยังแบบเห็นผลช้าหรือว่าไม่รู้สึกเลยว่า burn เดมจะบอกว่าอันนี้เรากินไปวันแรกเราจะรู้เลยนะว่ามัน burn นะคะ โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ตรงนี้มีอย.ถูกต้องทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีนวัตกรรม Nano Absorption เนี่ยหมายความว่ามันจะช่วยให้เราอะค่ะมีระบบที่ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วแบบนาโนนะก็คือเล็กมากๆ แล้วก็ไปได้อย่างเร็วปื๊ดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานวันละ2เม็ด ต่อมื้ออาหารทานวันละ2มื้อก็พอนะคะ ก็คือวันละ4เม็ดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นกันทุกคน ตัวนี้จะส่งทั่วโลกนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยู่ประเทศไหน ทักมาใน inbox แล้วก็แจ้งประเทศที่อยู่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราพูดคุยให้คำปรึกษากัน เผื่อว่า Red Flame จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีหุ่นดีได้สมใจกันทุกคนนะคะ